เรากำลังจะไปกินร้านอาหารใต้ที่ต้องบอกเลยว่ามาที่ภูเก็ตทุกครั้งก็คือต้องกินทุกครั้ง หมูน้ำเลียบแบบคำโตๆจ้า
อือหือ
หมูฮ้องคือแบบคอลลาเจนเน้นๆ
คำโต
ให้ดูสีมัสมั่นไก่ก็คือแบบ
ๆ
เลิศ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบแท็บแล้วนะคะในช่อง Tabbii
เค
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูเก็ตนะคะ ซึ่งเรากำลังจะไปกินร้านอาหารใต้ที่ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เป็นร้านโปรดแท็บแล้วก็เป็นร้านที่ได้มิชลินไกด์นะคะ ร้านนี้คือมาที่ภูเก็ตทุกครั้งก็คือต้องกินทุกครั้ง มันอร่อยจริงๆเธอ
อ่าโอเคได้
อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะสั่งอะไรมากินกันบ้างจ้า ไปค่ะ คุณชายพาไปหน่อยจ้า มาถึงแล้วนะคะ ร้านตู้กับข้าว ต้องบอกว่าร้านนี้คือถ้ามาภูเก็ตทุกรอบแทบต้องกินทุกรอบเพราะมันอร่อยจริงๆนะจ๊ะ โอเค ไปกินข้าวกันดีกว่าจ้า อาหารมาครบแล้วนะคะ ซึ่งเราสั่งมาทั้งหมดกี่อย่างคะคุณโอ
หกอย่าง
หกอย่างจ้ะ ก็คือมุมจะงงๆหน่อยเพราะว่าเรามาเที่ยวกับครอบครัวนะ แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบให้คนไหนถ่ายให้อะไรอย่างงี้เนาะ
เห็นอาหาร
เราจะมาเริ่ม
อ่ะเริ่มที่หมูฮ้องใช่ไหม
จ้ะ
เริ่มที่แกงเขียวหวาน
อ่า ไม่ได้ต้องเริ่มเมนูเดียวกันสิ
ดูขนาดมันด้วยได้แบ่งกันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ เราจะไม่แบ่งกับใคร เพราะเราจะกินเมนูนี้ที่เป็นเมนูที่แทบแบบชอบมาก มาทุกรอบก็ต้องสั่งทุกรอบนะฮะอ่ะ
ดูขนาดสิเนี่ยตักขึ้นมาดู
อ่ะ มาที่ไหน นี่
โอ้โห มา
อันนี้อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวต้องส่งให้คุณพ่อลอง ของโปรดคุณพ่อคุณแม่ด้วย คุณพ่อบอกอืม
หมูฮ้อง
คือรอกินร้านนี้ตั้งแต่แบบวันแรกที่มา
มาไม่ถึง
เพราะว่าหมูที่เนี่ยอร่อยจริงๆนะ
สุด
เอาแบบคำใหญ่ๆ
มาดูสุดมา อื้อหือ
มีไหม
อืม
นี่เรื่องหมูฮ้องคือ the best จริงๆ
ห้องดีด้วย แต่วิวไม่สวย
ซึ่งร้านนี้ต้องบอกเลยว่าเขาได้มิชลินไกด์นะเธอ
อ่า
เออ คือมากินตั้งแบบสี่ปีที่แล้วมั้ง ยังตอนนั้นยังไม่ได้ ตอนนี้ได้แล้วนะจ๊ะ
เนี่ยปกติเวลามาคุณแม่จะทานร้านใกล้ๆตรงแถวนี้ชื่อร้านวันจันทร์อันนี้ก็ร้านดังเหมือนกันแต่เราหมดเวลาแล้วทริปนี้เราเลยพาคุณผู้ชมไปดูไม่ได้ไว้คราวหน้าก็เดี๋ยวเราไปถ่ายร้านวันจันทร์กัน
อืม อืม ใช่ คือร้านตู้กับข้าวร้านวันจันทร์เนี่ยอาหารจะประมาณเดียวกัน แต่ก็คือเป็นร้านแบบ
อาหารใต้
อาหารใต้ ซึ่งจากความเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเผ็ดนะ แต่วันจันทร์จะเผ็ดกว่า
หนึ่งชิ้น เขาเรียกชิมกินเลย
อันนี้ นี่น่ากินมาก
คั่วกลิ้งคอหมูย่างเหรอ
ใช่ เป็นเมนูแนะนำของเขาเลยนะ
เหรอ อันนี้คือเมนูแนะนำแล้วใช่ไหม
ใช่
มา
เผ็ดไหม
ไหนพี่มา
หืม
เป็นไง
เผ็ดแต่มีความแบบคอหมูย่างรสชัดอะอร่อยมาก
เบิร์ดเลยใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็คือจะเป็นมื้อกลางวันและมื้อเย็นรวมกันไปนะฮะ หลายคนถามมาว่าทำไมกินยังไงให้ไม่อ้วน ก็คือกินแล้วก็เหมือนแบบพยายามนับแคลอะ แต่จริงๆก็อ้วนนะ อืม แคลอรี่แบบต้องนับดีๆอ่ะ
<laughs> ถ้าเกิดมีคลิปมีคุณแอมด้วยว่ากินยังไงไม่อ้วนก็นี่เลยปุ๊บอมารีไฮไฟเบอร์
มีคนเมนมาบอกว่ากินยังไงให้ไม่อ้วน อย่าตอบว่ากินอมรีนะคะ
<laughs>
อันนี้ก็คือมัสมั่นไก่นะคะ มามาคุณโอ๊ค
อืม คอหมูย่างอร่อยมาก
ใช่ไหมหมูย่างอร่อยมาก
ใช่แต่เผ็ด
มาราดน้ำนิดนึงปะ
อ่าพอแล้วจ้าน้ำเยอะแล้ว
ลิก
ให้ดูสีมัสมั่นไก่ก็คือแบบ
โรงแรมริมหน้าผามากมีมุมสวยๆเยอะเยอะ
เลิศ ซึ่งต้องบอกว่าเวลามาทริปกับครอบครัวนะ ก็คือจะแบบกลับไปต้องลดน้ำหนักอย่างรุนแรงตลอดเวลา เพราะว่ากินเยอะ มามัสมั่นหนึ่งคำ
มัสมั่นไก่
หนึ่ง สอง สาม อืม
อืม
อร่อยมาก
มีเมนูคนไม่กินเผ็ดแล้ว
นี่มันมัสมั่นไก่นี่ใช่ไหม
ใช่
เราจะมาลองเมนูแนะนำเขา ก็คือหมี่ขาวนะฮะ
แกงปู
หมี่ขาวแกงปู ให้ดูแกงปู อันนี้คือน้องสะใภ้กินไปครึ่งถ้วยแล้ว ปูก็อาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้ว เราก็จะต้องมานั่งหาปูก่อน
บะหมี่ก็ใกล้จะหมดแล้ว
นี่ ปูเน้นๆนะจ๊ะ
มา
แกงปูหมี่ขาวนะจ๊ะ
ครับ อืม อืม
หืม
อร่อยหวาน
แกงปูเมื่อกี้จริงๆอ่ะ ลองกินไปแล้วรอบหนึ่ง ก็คือเผ็ด แต่ว่าพอกินกับหมี่ขาวปุ๊บอะ
พอดี
พอดีเลย พอดีมากๆ ต้องซ้ำอ่ะ ต้องซ้ำ ขอซ้ำแกงปูหน่อย แกงปูนี่คือชนะเลิศ
เบิ้ล
อร่อยมาก อีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือ
ยำเลียบ
หมูผัดน้ำเลียบ ซึ่งปกติอะถ้าอยู่กรุงเทพก็คือกินตามร้านข้าวต้มเนาะ
อืมใช่
แต่อันนี้ก็จะมาลองกินในร้านนี้ อันนี้ยังไม่เคยสั่งนะ
เขาดูผัดแห้งดีนะ
เขาดูผัดแห้งไม่ค่อยมีมัน ถ้าเกิดปกติอาจจะมีน้ำมันน้ำมันปะ
อืม ใช่มันจะออกมันๆหน่อยแต่อันนี้ดู
อืม อ่ะ
อืม น่ากินมาก
นี่คืออดข้าวมากินร้านนี้เลยนะ
อืม
อืม
เป็นไง
ก็จะเป็นรสที่แบบแห้งๆ ไม่ค่อยแบบมันเท่าไหร่ ดี
ไหนลองชิมซิ
อืม
อืม
อร่อยเนาะ คุณโอ๊คก็เป็นคนที่ชอบกินหนำเลียบ
ชอบ ใช่แต่
อ่ะ
แต่ไม่ชอบเวลาที่มันแบบที่เขาผัดมันแฉะๆอะอย่างนั้นอาจจะไม่ค่อยชอบเพราะมันมันแล้วมันจะกินแล้วเลี่ยนแต่อย่างเงี้ยผัดแห้งอย่างเงี้ยโอ้โหกินได้
อืมใช่ อืม
กินได้ไม่หยุดอ่ะเพราะฉะนั้นต้อง
จริง ต้องย้ำ
อือหือ
อืม ใดๆก็คือน้องสะใภ้ไม่หยุดแล้วหนึ่ง คุณพ่อก็กินไม่หยุดแล้วหนึ่ง
อร่อยมาก แกงคั่วปูใบชะพูเนี่ย
แกงใบชะพลูอร่อยแซ่บมาก
กินแล้วหายเลี่ยนซีฟู้ดแน่นอน
อืม <laughs>
แล้วคุณพ่อชอบอันไหนครับ
ชอบหมูฮ้อง
ชอบหมูฮ้องอืม
อ่ะ จัดให้คุณพ่อหน่อยอ่ะ
เอาหมูฮ้องเพิ่มไหมครับ
ไม่เอาแล้ว
<laughs>
แต่แทบยังมีอยู่บนจานเลยหมูฮ้อง
move on จากแหนมเล็บไม่ได้เลย
ใช่ไหมน้ำเลียบอร่อยมาก
อร่อยมาก
คือใครที่มาภูเก็ตนะคะ ก็แนะนำให้มากินร้านนี้ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งถ้าใครที่ชอบแบบแซ่บจริงๆ ก็ไปกินวันจันทร์เนาะเธอ
วันจันทร์นี้จะเผ็ดแบบ
ใช่ คือคลิปนี้อาจจะดูตัวอ้วนหน่อยเพราะว่ากินมาหลายวันแล้วก็นั่งหน้ากล้องอีก คือมันไม่แฟร์เลยเนาะกล้องเนี่ย
อืม
ไม่แฟร์ก็คือเธอนั่งไกลไง เรานั่งใกล้
อืมคนดูเขามาดูอยู่ไม่มาดูไอเพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นอยู่ชัดๆอาจจะชัดไปนิดนึง
อืม
เอาจาน
หมูฮ้องคือ the best แต่เรายังกินไม่ครบเลยนะเธอ
<laughs> เราขาดอะไรอ๋อ
โรตีแกงเขียวหวานค่ะ
ไป
นี่ คืออันนี้เราจะกินไม่มีไม่มีข้าวเย็นแล้วนะโอ๊คเพราะฉะนั้นกินไปเลย เราจะไม่กินข้าวเย็นกันแล้ว
คืนนี้ต้องฟิตเนส
คืนนี้จะวิ่ง หรือเปล่า ถ้าไม่เหนื่อย
ต้องวิ่ง
แต่ไม่ไหวเหนื่อยมาก เมื่อวานไปลงเรือยอชมานะคะ ก็คือเหนื่อยมาก ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปเต็มๆก็ดูได้หลังจากคลิปนี้นะฮะ เอ๊ะ อาจจะก่อนนะ
อันนี้วันสุดท้ายแล้วที่เราถ่ายกัน
ใช่
เรากินเสร็จเราก็จะกลับกรุงเทพ
โรตีแกงเขียวหวานจ้า
ขอให้แกงเขียวหวานแล้วกันครับไม่เอาโรตี
อืม เราต้องลองโรตีคำหนึ่งอะไรเล็กๆอ่ะ
อืม
ถ้าโรตีที่กรุงเทพมันจะกรอบๆอันนี้จะเหนียวเหนียวแบบ
อืม
ไม่กรอบมาก
มันจะไม่เหมือนของยี่บัวมันจะไม่เหมือนของฝรั่งมันจะกลิ่นหอมถั่ว
อืม
ปกติมันเผ็ดอย่างนี้ป่ะแกงเขียวหวาน
หืม มันก็ไม่เผ็ดนะ
อืมเผ็ดนะ
มันไม่หวานเนี่ยมันพอดี
หรอ
อืม
พอดีก็ยังได้
โห
มาต่อเมนูโปรดเธออ่ะ
อืม
อันนี้ก็จะแซ่บๆหน่อยก็ต้องกินกับข้าว แต่เธอกินกับแตงกวานะ
ใช่แกงแตงกวาเนี่ยช่วยแก้เผ็ดได้ดีมากกินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้ววิธีแก้เผ็ดเนี่ยคือยังไงก็
เชียงราย
กินกับแตงกวา
คอมเมนต์ คอมเมนต์มาบอกหน่อยใช่
วิธีแก้เผ็ดเลย แล้ววิธีแก้เผ็ดเราทำไง
ฮะ
หรอแกล้งเรา
อย่าแกล้งยังอยากอายุยืน
รวมๆแล้วร้านเนี้ย อร่อยทุกเมนู
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลหยุดยาว หรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย แนะนำให้จองเข้ามาก่อน เพราะเมื่อกี้เดินเข้ามาเขาบอกว่าจองไว้หรือเปล่าคะโต๊ะยังเต็มอยู่เลยอ่ะ จองแล้วต้องมานะคะ ไม่จองเขาแล้วไม่มานะ คนอื่นเสียโอกาส
ครับ
หมูนำเลียบแบบคำโตๆจ้า
อือหือ
อื อืม อร่อยมาก
อร่อยแต่ตอนนี้ขอพักยกก่อนผมเผ็ด
แกงปูก็คือขายดีมากคุณพ่อน้องสะใภ้กินเรียบ
โอเคขอหมูย่างคำหนึ่ง
เลิศไหม ให้ดู หมูฮ้องคือแบบคอลลาเจนเน้นๆคำโตๆไม่ได้ก็ต้องตัดมันด้วย
คำโตๆ
หืม
เผ็ดอาหารใต้เนี่ย มันเผ็ดแบบเรื่อยๆเนาะมันจะอยู่กับเราไป
เขาจะเรียกว่า มันเผ็ดลึก
เผ็ดลึก
อืม
ไม่เหมือนอีสานมันเผ็ดแบบเผ็ดแซ่บอะแบบว่าปุ๊บปุ๊บแล้วก็หาย
แล้วเราเผ็ดแบบไหนอ่ะ
ฮะ
แล้วเราเผ็ดแบบไหนอ่ะ
ไม่เผ็ดหวาน
เออ
อืม
กินจริงกินจังคอหมูจ้า
เฮ้ยอร่อยป่ะ
ใครที่มาภูเก็ตนะคะตอนนี้ก็คือค่อนข้างเปิดหลายๆอย่างแล้วแต่พวกแบบ อย่างภูเก็ตแฟนตาซีหรือแบบสวนน้ำอะไรเงี้ยก็ยังปิดอยู่พ่อกระซิบมาว่าทั้งหมดอ่ะเปิดประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดแต่ส่วนในแบบไอ้ถนนที่เที่ยวๆกัน Walking Street อะค่ะก็จะเปิดอยู่ไม่กี่ร้านก็จะมี Illusion Sugar อันนี้คือชี้โพรงให้สำหรับคนที่อยากไปเที่ยวผับเนาะ เออ Illusion Sugar แล้วก็มีร้านแบบเล็กๆอีกไม่กี่ร้านเท่านั้นถ้าใครที่จะหวังมาแบบจะมาตี้สุดๆเงี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยเปิดนะฮะส่วน beach bar ก็คือยังเปิดปกติ beach bar ที่แนะนำนะฮะก็จะมีพวกแบบ Kudo Beach Club นะฮะหรือว่าจะเป็น
คูโด แคชบีชครับ
Cash Beach Club หรือว่าจะเป็น Cafe de Mars ก็คือเปิดแต่พวกนี้ก็คือจะเปิดถึง Kudo อาจจะเปิดดึกสุดคือถึงเที่ยงคืนแต่ว่าอย่างอื่นก็คือจะเปิดถึงประมาณ สามสี่ ทุ่มอืม
คาเฟ่เดอะแมร์ครับ
เออ Cafe de Mars ก็ได้อะ คนไทยก็อ่านเดอะมาก็โอเคละ
<laughs> อ๋อใช่แต่ไอเนี่ย Catch Beach Club เนี่ยตอนเนี้ยเขาเปิดแค่เป็นช่วงกลางวันนะ
อืม อืม อ๋อเหรอ
ช่วงกลางวันแล้วก็ตอนเย็นๆเขาจะไม่เปิดดึกเพราะว่าช่วงนี้
อืม
ช่วงนี้คนมันน้อยด้วยแหละ
แต่คือช่วงนี้ก็รู้สึกนะภูเก็ตครึกครื้นขึ้นนะฮะ เมื่อวานแบบท่าเรือลงเรือยอชต์คนเข้าเรือยอชต์ออกเพียบ
เออนี่ เราจะหมูชนหมูมา
ไม่เราจะไม่ชนกับเธอเราจะกินเลย
โอเค
อืม
คอหมู คนดูก็จะเห็นเราแบบว่ากินถั่วฝักยาวกับแตงกวาอยู่ตลอดเวลา <laughs>
อยากจะบอกว่าแทบกินหมูฮ้องหมดนะ คือมันสองชิ้นครึ่งของโปรดแต่ละอย่างก็คือมีแต่สิ่งที่แบบอ้วนๆของทอดอย่างนี้
อืม หมูฮ้องอย่างนี้ทอดมันอย่างนี้
หยุดไม่ได้
<laughs> เรากินหมูฮ้องไม่ได้
จริง ขอปิดด้วยมัสมั่นแล้วข้างล่างเป็นหมี่ขาว
นี่หนำเลียบ ไป
อืม
อืม เดี๋ยวจะเดินเข้าไปในครัวขอสูตรเขาอะหนำเลียบอร่อยมาก
หยุดไม่ได้อันนี้ก็คือคอหมูก็คืออร่อย สัญญาว่าคำสุดท้ายแล้ว โอเค ตอนนี้กินเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งร้านเนี้ยต้องบอกเลยว่าแบบเป็นร้านโปรดแทบเนาะ ส่วนถ้าเกิดเป็นฝั่งบ้านคุณโอ๊คเขาจะเป็นร้านโปรดก็คือร้านวันจันทร์นะ แต่ว่าอาทิตย์นี้ยังไม่ได้มีโอกาสไปรีวิวให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าเวลามันไม่พอจริงๆสำหรับร้านตู้กับข้าวนะคะ ถ้าใครอยากมากินนะคะแทบใส่เพจให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ไป search Google ง่ายมากเลยเพราะว่ามันอยู่ในตัวเมือง
อืม
เมืองเก่าเลยอ่ะ
เมืองเก่าภูเก็ต
อืมใช่ก็มากันได้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปแทบนิดนึงนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ต้องบอกเลยว่าอย่าลืมกด subscribe เพราะว่าเราอะลงคลิปบ่อยกันมากจริงๆนะจ๊ะ <laughs> โอเค วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย